สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2517 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 2:15 น.ถึงเวลา 14 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 ของการถ่ายทอดสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 2 รอบน็อกเอาท์เป็นการพบกันทางด้านเบอร์ 1ส.สละชีพพบกับทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจพบกันเวทน้ำหนัก 111 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดไปรองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 เป็นการพบกันทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีพบกับทางด้านขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองพบกันเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านนพเดชช5พยัคฆ์พบกับทางด้านแมกนัมสสมหมายพบกันเวทน้ำหนัก 132 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านบูโน่บางมัดคลองตันพบกับทางด้านขุนพิชิตแดนเซนจูรี่พบเวทน้ำหนัก 145 ปอนด์ ก่อนที่ผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ผมฝากนะเพจ Facebook นะครับมวยตู้7ดาวฟันธงมวยเด็ดนะครับมีมวยรักมวยชอบมวยติดดาวให้ดูลงให้ทุกวันนะครับข้อมูลมวยมีให้ลงให้ทุกวันสมาชิกช่วยเข้าไปกดนะครับติดตามนะเพจมวยตู้7ดาวฟันธงมวยเด็ด เราก็ต้องเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์เป็นการพบร่างทางด้านเบอร์ 1ส.สละชีพพบกับทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจพบเวทน้ำหนัก 111 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับเบอร์ 1ส.สละชีพอายุ 16 ปีนักชกมาจากจังหวัดสระบุรีสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันทางด้านเบอร์ 1นะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องสักเตรียมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ 5 ทางด้านเพชรดวนเป๋ช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินก้านรงค์พันธ์พินิจอายุ 16 ปีนักชกมาจากจังหวัดชุมพรสูง 116 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพันธ์พินิจจังหวัดชุมพรทางด้านก้านรงค์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกวุธบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลุกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่ 3ด้านทันเทพสอสมหมายที่เวทีมวยสถานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายหมัดศอกอ่อนรุนแรงเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนและไปปลายมั่นคงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยชนะติดต่อมาตลอด4ไฟหลังเนี่ยชนะมาตลอดการทำมวยของค่ายดีมีมาตรฐานแฟนมวยการเชื่อถือนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงเบอร์1สอสละชีพถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปาแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธกนักชกด้านฝ่ายเงินก้านรงค์พันพินิจ สรุปการวิจารณ์คู่ที่1นะสมาชิกส่วนตัวนะครับผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนเลยครับทางด้านเบอร์1สอสละชีพดูว่าจังหวะฝีมือนะความเป็นมวยความหลากหลายของวุฒิวงนอกเนี่ยดูดีฝ่านะครับความเป็นมวยเนี่ยดีฝ่าจังหวะตั้งรับจับทางจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยดูดีฝ่าต้นๆเนี่ยสมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้าน เบอร์1เนี่ยตามทางมวยทรงมวยดูว่าได้เปรียบเห็นเลยนะครับสมาชิกเข้าไปมีราคาก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะครับปะทะบทเบียดไปแล้วดูว่าทรงการชกด้านเบอร์1เนี่ยแก้เกมง่ายฝ่านะครับวงในคอยกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้วงนอกดันเตะดันแทงนะครับหมัดศอกออกสลับไปนะครับไม่ยุบไม่ย่นไปปลายไม่แผ่วเนี่ยดูดีฝ่าเจ้าชนะก้านรงค์พันพินิจไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเป็นรองคู่เอกนะครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6พบกันระหว่างนะครับทางด้านนักชกฝ่ายแดงสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีพบกับทางด้านนักชกฝ่ายเงินขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองพกเวน้ำหนัก120 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีอายุ24 ปีนักชกมาจากจังหวัดลำปางสูง118 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอนนพเก้าทางด้านสิงห์มณีครับเป็นมวยถนัดขวาเอาครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับตอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเก่าเกมรับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับชิดอ่อยดีหัวจิวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้น็อกยุหนึ่งด้านเพชรตาเสือสีโอปอรายการวันชิพิบที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกแพ้น็อกยก2ด้านเพชรเจ้าพญาสิกำนันเหน่งที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองหรือชื่อเก่าคือเวียเอนนี่มวยไทยอายุ17 ปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดตรังสูง170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย ทางด้านขุนศึกเอิร์ธนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงครับเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกนะครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านขจรศักดิ์ศรีโอปอที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านกิจมณีส่วนจ้าคาเฟ่ที่มวยเวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกมกระดูกการผ่านมวยชื่อเสียงมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน7 ปีนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับต้นๆในจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับ แต่ตัวนักมวยเองเนี่ยชกเอามาตรฐานเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางไฟก็มาชกดีนะครับรูปเกมการชกก็ออกมาดีนะครับบางไฟเนี่ยชกไม่ดีครับหน้าเสือตัวเงินแย่งกันเล่นตรงข้ามนะครับรูปเกมการชกเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยนะครับสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าประเภทมวยสูงยาวเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับนักชกที่ออกมาจากค่ายสอสมหมายช่วงนี้นะครับสมาชิกส่วนมากแพ้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ นักมวยที่ออกมาจากค่ายสอสมหมายช่วงนี้ต่อยฝัดต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเกือบทุกคนนะครับก็นักชกด้านฝ่ายเงิน ขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองสรุปการเคาะวิจารณ์คู่ที่2รองคู่เอกนะสมาชิกส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านนักชกรุ่นพี่ ขอให้เช้าวันชกนะครับสภาพร่างกายมาดีน้ำหนักไม่มีปัญหานะครับอย่างทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับนักชกรุ่นพี่ดูว่าต้นๆจังหวะออกวุธเนี่ยจะออกได้หลากหลายหนักแรงกว่านะครับต้นๆเนี่ยโอกาสกดนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้นะครับหรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมามีราคานะครับออกนำก่อนแน่ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านสิงห์มณีดูดีฝ่านะครับมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านสิงห์มณีนะพยายามอย่าปั้มเข่าวงในมากครับ อยู่วงนอกครับดันเตะดันแทงไว้นะครับแล้วก็วงในกดแขนไล่แขนสู้นะครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องได้ขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดเนี่ยเป็นคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์พบกับทางด้านแมกนัมส.สมหมายพบกันเวทน้ำหนัก132ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับนพเดชช.5 พยัคฆ์ หรือชื่อเก่านะครับก็คือทางด้านม้าเหล็กแดงเขาทรายอายุ 21 ปีนักชกมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ทางด้านนพเดชครับเป็นมวยถนัดขวานะครับตรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเตะต่อยหนักแรงมีลูกเตะขาแรงๆหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดนะก็มีพลิกชนะคะแนนด้านตวงทรัพย์สอสละชีพที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนทางด้านนาวาเอกสอสมหมายรายการวันชิปชิปที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับแมกนัมสอสมหมายหรือด้านแมกนัมบางกอกอารายนหรือชื่อเก่าคือแสนชัยน้อยสิทธิ์เชฟบุญธรรม อายุ 26 ปีนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย ทางด้านแมกนัมนะเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเก็บการบังโต้เก่งนะครับจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมลูกถีบตำราจังหวะใช้ดีนะครับเข่าในล็อกรัดมาตีดีแข็งแรงใช้ได้เหลี่ยมตัวดีนะครับมีลูกเก่าเกม หัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเดือนจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าฟอร์มการชก3ไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดนะครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปาแรงการยื้อไล่ปลายมั่นคงนับเตะต่อยหนักแรง ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยโชว์ไว้ดีเลยครับกระนักชงด้านฝ่ายแดงนพเดชช.5 พยัคฆ์ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกมประเภทมวยฝีมือนะครับตั้งรับจับทางดีนะครับเก็บกันบังโต้เก่งหมัดศอกอ่อนรุนแรงนะครับแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยแพ้มาตลอดครับ6ไฟหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับเรียกว่าไปปลายเนี่ยโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมแล้วก็ตัวนักมวยเองเนี่ยช่วงหลังเนี่ยประเภทประหยัดอาวุธนะครับแล้วก็ไปปลายเนี่ยหมดแรงประจำนะครับแล้วก็ช่วงนี้นักมวยออกมาจากค่ายสอสมหมายนะครับฟอร์มการชกเนี่ยชกถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเกือบทุกคนนะครับก็นักชกทางด้านฝ่ายเงิน แมกนัมสอสมหมาย สรุปการเคาะวิจารณ์นะครับคู่ที่3คู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกมวยคู่นี้รูปเกมต้นๆเนี่ยผมคิดว่านะครับน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับเพราะว่าทางด้านแมกนัมเองก็ประเภทมวยฝีมือต้นจัดนะครับจังหวะดักเตะดักแทงต้นๆเนี่ยทางด้านแมกนัมก็น่าจะทำได้ดีนะครับเกมต้นๆเนี่ยน่าจะเบียดกันเลยนะครับ แต่เกมไปปลายเนี่ยผมเลือกชอบทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับดูว่าเกมไปปลายปะทะบทเบียดแลกไปแล้วโดนต่อโดนทีต่อทีนะครับดูทางด้านนพเดชเนี่ยเข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าหัวจิตหัวใจธาตุมวยการยืนและไปปลายเนี่ยลูกบู๊ลูกสู้นะครับลูกอึดลูกทนนะครับดูดีฝ่าบทเบียดกันไปแล้วจะเอาชนะแมกนัมสอสมหมายไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านบูโน่บังมัดคลองตันพบกับทางด้านขุนพิชิตแดนเซนจูรี่เพราะเวทน้ำหนัก145ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับบูโน่บังมัดคลองตันหรือชื่อเก่าคือมาร์คจักรยานมวยไทยยิมทางด้านบูโน่นะครับเป็นมวยถนัด ทางด้านมูโดนะครับอายุ23ปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดเชียงรายสูง178เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านบูโน่นะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมวงในเข่าล็อกรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกรับประชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดนะครับก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านปตักเหล็กซินบีมวยไทยที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านขุนพิชิตแดนเซนจูรี่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะครับขุนพิชิตแดนเซนจูรี่อายุ17ปีนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงสูง180เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซูเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์นะครับทางด้านขุนพิชิตนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปาแรงบูสู้ดีนะครับเตะต่อยหนักแรงปัดซออ่อยดีนะครับหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด 2ไฟล่าสุดครับก็มีแพ้คะแนนด้านชูซับเล็กต่ออิทธิพรที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนด้านบูโน่บางมัดคลองตันที่เวทีมวย ราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกเจอมานะไฟล่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาครับไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนิน พบกันในเวทน้ำหนัก149 ปอนด์ครับพบกันมาเมื่อประมาณ 1 เดือนฝ่าๆนะครับเป็นทางด้านขุนพิชิตเนี่ยพลิกเอาชนะคะแนนบูโน่ลงมาแบบสนุกครับรูปเกมการชกเนี่ยสนุกครับ3ยกแรกครับเป็นทางด้านบูโน่เนี่ยจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธออกได้เข้าเป้ามากกว่านะครับ ทางด้านบูโน่หมด3ยกเนี่ยดูดีฝ่าครับยกที่4ทางด้านขุนพิชิตเนี่ยออกมาเดินเร็วนะครับใช้เข่าในครับเดินแทงขวางแทง แล้วก็มาจังหวะนะครับได้สับศอกนะครับทางด้านบูโน่เนี่ยแตกนะครับในยกที่4ทางด้านขุนพิชิตเนี่ยกลับมาเป็นต่อนะครับแล้วก็ดูดีฝ่านะครับเมื่อหมด4ยกทางด้านบูโน่เนี่ยออกอาการยุบออกอาการหมดนะครับ แล้วก็รูปเกมยกที่5ก็ไม่ค่อยมีอะไรกันมากครับรวมคะแนนครับ5ยกเนี่ยทางด้าน บูโน่นะครับแพ้คะแนนทางด้านขุนพิชิตนะครับเมื่อครบ5ยก ทางด้านทีมงานผู้จัดนะครับก็เลยนำคู่นี้ที่ต่อยกันมาสนุกนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนำมาออกตู้นะครับออกรายการมวยช่อง3ที่เวทีมวย3น้อยนะครับเป็นการแก้มือล้างตากันใหม่นะครับ ส่วนตัวมวยคู่นี้ผมมองดูว่านะครับรูปเกมการชกเนี่ยน่าจะออกมาลักษณะเดิมทรงเดิมนะครับคือว่าต้นๆเนี่ยทางด้านบูโน่นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธหลากหลายจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีฝ่ามาสออกรุนแรงครับต้นๆเนี่ยดูดีฝ่านะครับเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาเบียดกันนะครับแต่เกมไปปลายเนี่ยส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านนักชกรุ่นน้องนะฟอร์มช่วงนี้สดนะครับอย่างด้านขุนพินิจ แดนเซนจูรี่นะครับดูว่าเข่าในจะจับได้แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับจังหวะดันแทงขวางแทงลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจธาตุมวยการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าครับโดนต่อโดนบทเบียดกันไปแล้วดูดีฝ่าครับจะบทเบียดชนะบูโน่บังมัดคลองตันไปได้แบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คู่ที่1การสดนะผมเลือกชอบทางด้านเบอร์1สอสละชีพนะดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าความเป็นมวยดูดีฝ่านะครับรากหลายฝ่าอาวุธไปปลายมียุบย่นดูดีฝ่าจะชนะก้านรงค์พันพินิจไปได้แบบสนุก คู่ที่2นะเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านสิงห์มณีสุค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับดูว่าต้นๆอาวุธหนักแรงรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับไปปลายมียุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองไปได้แบบสนุก คู่ที่3ครับเลือกชอบด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์ดูว่าไปปลายเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนเลยปลายมั่นคงฝ่าลูกบูลูกสู้ดูดีฝ่าครับจะบทเบียดชนะแมกนัมสอสมหมายไปได้แบบสนุกคู่ที่4ครับเลือกชอบด้านขุนพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับดูว่าไปปลายเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าลูกบูลูกสู้ธาตุมวยหัวจิตใจดูดีฝ่าบทเบียดแล้วจะชนะบูโน่บางมัดของตันไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวครับประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2517 ครับช่องถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD ครับ ผมเลือกชอบมา 1 คู่ครับเลือกชอบไปที่คู่ที่ 1 กาสดครับเลือกชอบทางด้านเบอร์ 1สอสละชีพครับดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่ารากเหลี่ยมสมองมวยดูดีฝ่านะครับมาตรฐานการทำมวยดีข้อค่ายการทำมวยดีครับหน้าเสือตัวเงินดีจะบทเบียดชนะก้านรงค์พันมินิไปได้แบบสนุกชอบทางด้านเบอร์ 1สอสละชีพเป็นมวยติดดาวตัวที่ 1